สองคำมึงก็เอา
เอ้ย เอ้ย เอาเว้ย เฮ้ย พี่อาร์มเอาว่ะ
ไม่ไหวละ
อ้ำอ้ำอ้ำ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาด้วยนะครับผม FLINK FLINK แล้วอยู่กับเพื่อนรักของผมทั้งสองคนเลย เย้ แนะนำตัวเลยครับ จอร์จครับ อาร์มครับ พี่เมย์ด้วย เย้ ด้วยความที่ผมคิดถึงเพื่อนทั้งสองคนนะครับ คิดถึงทั้งสองคนผมก็เลยต้องดึงกลับมาแล้วเกมวันนี้ก็เป็นเกมง่ายๆครับผมจะให้ตังค์เพื่อนๆนะครับฝั่งละสามร้อยบาทเดี๋ยวจะให้คุณสองคนนั้นไปกับผมทีละรอบเพื่อออกไปซื้ออาหารที่คิดว่าในภายในสามร้อยเนี่ยซื้อยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะกินอิ่มใครอิ่มก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้พอกินไปคนละหนึ่งคำป้อนให้อีกฝ่ายหนึ่งพอป้อนคำหนึ่งผมก็จะมีเหรียญโทเค็นให้คุณหนึ่งเหรียญมากขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะสะสมเหรียญไปเรื่อยๆถ้าคุณกินเยอะเหรียญมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายจะเป็นของคุณคนไหนคนหนึ่งอยู่ที่อีกคนหนึ่งกินไม่ไหวแล้วเท่านั้นครับเดี๋ยวผมจะพาทีละคนนะครับคนใดคนหนึ่งไปซื้อก่อนโอเคตามนี้ทุกคนพร้อมไหม ไปพร้อมไหมไปปิส
สอง
เออจะไปซื้อก่อนหรือซื้อทีหลัง
ไงล่ะ ไปซื้อทีหลัง
ซื้อทีหลังนะ ซื้อก่อน ผมจะต้องติดไฟกับท้ายอาร์มด้วยคิดว่าต้องทำยังไงให้มันอิ่มให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
กูแดกข้าวมาเมื่อกี้เนี่ย ซื้ออะไรดีวะ ซื้ออะไรดี
ช่วยคิดหน่อย
นั่นน่ะดิ
สามร้อยเอาไงให้เพื่อนอิ่มอามกินเก่งไหม
ดูจากหุ่นที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็น่าจะเยอะเหมือนกัน
ปล่อยให้ฉุบชนะทำไมไปทีหลังอ่ะ
ได้มีเวลาคิดนานขึ้นอีกไง
เราจะไปซื้อของกินกัน ไก่ทอดสลิฟ้า
ทอดแน่นอนเลยต้องให้มันกินไก่แล้วมันกินข้าวเหนียวแถมเข้าไปอีก
ชิ้นไหน
เนี่ยแหละใหญ่ๆเลยสี่สิบเนี่ยแหละ
สี่สิบข้าวเหนียวสิบบาทก็เหลือสองร้อยห้าสิบ
ไป
ยังไม่เปิด
ไม่ไหนไหนร้านไหนชี้ดิชี้กูดิ
มันต้องอยู่ตรงนี้อ่ะไม่มี
นั่น เราเจอเหตุการณ์ที่ร้านซูชิปิดทำไมร้านนี้มันให้เยอะเหรอ
ซื้อสิบชิ้นแถมสิบชิ้นไงน่าจะยัดปาก
ซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นด้วย แต่มันปิดเว้ยเปลี่ยนแผนโรงเรียนชุมพลคีรี
ตลาดไนท์ครับผมช่วงเย็นหาหลายอย่างละ
ตละ
อันดับแรกเลยจะไปซื้อไส้กรอก
ใส่กรอกด้วยสามชิ้นนะ
โอ้ยร้อนๆเลยใช่ป่ะเอายัดปากแม่งเลย
คนมาซื้อก่อนก็มีสิทธิ์ได้คิดก่อน
ข้าวมันไก่กล่องนึง
หายี่สิบก็เหลือสองร้อยพอดีนั่นไง
นี่ไงซูชินี่ไง
นี่เหรอเจ้านี้เลยเหรอ
นะ เออเจ้านี้เลย
เจ้านี้เลยเหรอ ชิ้นละห้าบาทนะครับ
ต้องรักเนี่ย
เออรับเพื่อนไงนี่นี่นี่ไหนก็หลายสีแล้วเอาใส่หลายสีไปทำไมถึงเลือกชิ้นแบบนี้วะบอกไปดิ
เอาหน้าเนี่ยมันให้มันแดกไอโอดีนเยอะๆชอบมันกินไข่ปลา
ชอบไปกินไข่ปลาด้วย
อืมกูรักเพื่อนกูรักเพื่อนกูอัดเข้าไป
เปิดเข้าไป เหลือสองร้อยหักไปอีกห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบครับทุกคนมึงกินข้าวมายัง
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะแต่ไอ้นู่นฝั่งนู้นเขาบอกเขากินข้าวมาแล้ว
ลูกกาจะไปล้างท้องจะกินชาบูเย็นนี้ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เจอแล้วไอ้อันดับสอง
ไหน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 
จะซื้อกุ้ยช่ายมันแดก
คุยชายด้วยทำไมต้องเป็นชุดนี้อ่ะ
เออนะไม่ใช่มันกินใหญ่ไปเดี๋ยวกูสงสารมัน
มันใหญ่ อันนี้ใหญ่ไปเหรอแต่เล็กมันจำนวนเยอะนะมึง
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละมันได้กินได้เยอะไง
โอ้ยเลว
ถ้าเป็นคิงมาก็จับยัดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
ไม่เกี่ยวกู กูเป็นกรรมการ
กูเห็นแล้วกูจะอ้วก
ก็โดน น้ำโค้กหนึ่งกับน้ำเปล่าหนึ่งน้ำร้านทาโกยากิก็อยู่ในบาซ่านะครับ
เอาไส้ทูน่าหก
มึงไม่ให้ไส้อื่นเลยเหรอ
มามันกินปลาเยอะ
กินปลาด้วยโอเคชุดหนึ่งสี่สิบ นี่ตามนี้เหลือสามสิบบาทครับทุกคน
ปิ้งสามไม้ให้พอแล้ว
ว่าอ่อยให้เหรอ
กินแป้งมากไปไม่ดีว่ะ
มึงเพิ่งจะให้เขาเป็นโปรตีนตอนนี้เหรอสารเลวมากมึงอะ
ขอสามไม้หมูสวรรค์เผ็ดนะ
สามสิบบาทสุดท้ายครับทุกคนจากสามร้อยบาท มีความในใจ
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนอาร์มกินได้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปกับจอร์จนะครับ
กูนั่งคิดอยู่นานแล้วแหละ
มันจะนั่งคิดนานด้วย
กูให้มันไปก่อน
เออ
ซื้อพิซซ่าให้มันถาดเดียวมันต้องเต็ม เดี๋ยวจะขี้โกงเกินไป
เอาเป็นเมนูดีกว่าเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อไปถุงนึงเนี่ยกินเลยเนี่ย
อาหารหมาเหรอบิสกัต
ร้านดังแม่สอด
ไก่ทอดซาลิฟ้าเหรอ
เออ
สาขาสองเหรอ
น่องน่องชิ้นนึงตับให้ด้วยแล้วก็เอาข้าวเหนียวนี่ได้เนี่ยดูเลยมึงดูมึงดู
ลองชิ้นหนึ่ง
ไอ้ไขมันจุกตาย
แต่ไก่มัน
หาความผิดกูอีกเอาเบอร์เกอร์ไก่
ทำไมต้องเป็นไก่อ่ะ
เพราะมันหนึ่งแถมหนึ่งไงเพื่อน
สองร้อยห้าสิบลบไปอีกสี่สิบบาทเหลือสองร้อยสิบบาท
กูเพิ่งแดกข้าวก่อนมาหามึงแล้วกูก็จะไปแดกข้าวกับเมียกูอีก
โอ้โห
มีทอด
อ่า
ก็ต้องมีย่างกูไก่จะซื้อไก่ย่างเลยร้านนี้ไม่มีไก่ย่าง
มีไก่ย่างไหมคะมีแต่ไก่ทอดไก่ทอดซื้อไปแล้วเมนูซ้ำครับไม่ได้มันต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ
กูน่าจะซื้อผักให้มันแดกสักกิโล เอาจริงๆสิ่งที่กูซื้อเนี่ย
เออ
กูเนี่ยอยากแดก ไง
อ่าซีโร่ด้วยเหรอ
ต้องซีโร่ด้วย
เฮ้ยรักเพื่อนว่ะ
พี่คะพิซซ่าเหลือแต่ค่ะวันนี้สองถาดนี้เหลือเก้าสิบเก้าสองแถมหนึ่งกับคุณกวาง
ร้อยห้าสิบแปดวันสองแถมหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
เออกูเหลือสองร้อย
เออแจ๋ว สองร้อยสิบลบร้อยเก้าห้าก็จะเหลืออีกสิบห้าบาท
อืม ก็มันสิบห้าบาทพอดีไงแล้วเป็นมาม่าด้วยไงปกติ
เอาให้คุ้มเลยเหรอ
ปกติถ้วยเดียวก็อิ่มแล้วนะเออ
นะ มีอะไรอยากจะบอกอาร์มหน่อยไหมกับความรู้สึกที่ซื้อมา
กูพยายามจะไม่ขี้โกงมึงแล้วนะ
เออ
แต่ก็แบบมันก็บังเอิญหลายๆอย่าง
โอเคทุกคนเดี๋ยวไงเราไปดูกันว่าสองคนนี้จะเริ่มแข่งกันยังไงนะครับขอเปลี่ยนสถานที่สักหน่อยเพราะว่าร้านเพื่อนผมปิดห้าโมงหยิบของที่อยู่ในถุงของตัวเองออกมาแล้วก็วางไว้บนโต๊ะกินได้หนึ่งคำผมก็จะวางไปหนึ่งเหรียญช่วงแรกๆช่วยกันสะสมชิปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้จำนวนเท่าไหร่ก็เอาที่พี่สบายใจนะจ๊ะอ่าคนแรกทีละคนเลยพี่จอด
กูจะฉลาดแกมโกงไงก็ก็เป็นเป็นเซตใช่ไหม
เออ
มันบอกว่าซื้อสองแถมหนึ่ง
อย่างแรกพิซซ่า
สองแถมหนึ่ง
ของไม่เอาอะไร
นี่เลยเอากินข้าวไป เน่เน่เน่
คำแรกนะครับ
อ้าว
อืมให้ไปหนึ่งโทเค็น
ก็ยังดีที่มันซื้อไก่ทอดมาให้กูเพราะกูก็อยากกินอยู่พอดี
อ
ทำไมมึงไม่ซื้อพิซซ่าให้กูอ่ะ
ี
อีกคำหนึ่งอ่ะให้
แบบมีเลี่ยนอ่ะ
โคตรรักกูเลยเหี้ยแม่งพิซซ่าสามถาดเนี่ย
มึงยอมแพ้ไปซะ
อ่าคำต่อไปพี่อาร์มยังไง
ไปขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับ
ไม่น่ารอดถึงอาหารชิ้นที่สองนะที่หลังให้งบสองร้อยก็พอละ
<laughs> เออตอนแรกก็ไปสองร้อยแต่ว่ากลัวไม่อิ่มกัน
เหี้ยมึงดูมันเล่นกูดิ
มันบอกว่าซื้อสองแถมหนึ่ง
เฮ้ยพี่อาร์มเอาว่ะโอ้พี่อาร์มแบบเสียสละเพื่อทีมเนี่ยทำงานเป็นทีม
มันเป็นรสมันกูรู้สึกสะใจ
<laughs> น้ำอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวมันอิ่มทำนะครับอาร์มพี่อาร์มมึงจะไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ
เต็มปาก
ไอ้ไอ้จ่ายเท่าไหร่นะไอ้เหี้ยนี่กูแม่งเป็นแป้งเลยไอ้สัตว์ ว่ามึง
ดีนะกูไม่ซื้อแป้งกาก
จอกินไปอีกหนึ่ง
กินไม่ลงเลย
Two hours later.
กินกินมาหลายที่นะทางจะไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวงานรู้สึกจะอิ่มแน่
มี <laughs> กินข้าว
ด้วยรักและคิด
เออเดี๋ยวเขาไหนวะ
หายอะไร
มันบอกว่าซื้อสองแถมหนึ่ง
เริ่มเหรียญใหม่ <laughs> เริ่มอิ่มยัง
เอาเอากูแถมน้ำให้มึงเลยเอาแถมน้ำ
รักเพื่อน
เอา
อ่ะมึงจะได้กินทั้ง
เมื่อกี้สองสองแถมหนึ่งนะกูเป็นสามใช่ไหมกูก็ใจดีหน่อยหนึ่งแถมหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแป้งหมดเลย อ่ะกูให้มึงอ่ะสิ
โอ
เฮ้ย้ โอ้ยเขารักเพื่อน
ของเขาดีของเขาดี
เชฟแจแปนิส
เออ
ซื้อให้กูกินขนาดนี้ใช่ไหม กูยาด้วยก็ได้ ไอ้เจี๊ยแป้งหมดเลยอ่ะ
บอกแล้วกูจะฆ่ามึงด้วยคาร์โบไฮเดรต
โอ้ย
เฮ้ยมันโคตรบรรยากาศตอนมปลายเลยแล้วมึงกินสองคำเลยเหรอมึงกินสองคำกูให้สองคำอ่ะเห็นแก
คำเดียวก็พอ
สองคำมึงก็เอา
เอ้
อืมไงล่ะเป็นไง
ย
อืม
ล่ะ
เอ้
อืม
ยเอาเว้ย เอามึงมึงหยอดกูก็หยอดเอา
แต่ละคน
ขอเคี้ยวเอื้องแป๊บนึง
Six and a half hours later.
กูเริ่มเมื่อยปากแล้ว
ไอ้หนึ่งคำว่ะอ่ะหนึ่งคำ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
แม่
ไก่ทอดไว้กูใช่ไหมกูก็มี
อ่ะไม่ใช่
โอ้
เนี่ย
<laughs> จอร์ดนะ
อยู่ที่ว่าใครจะอ้วกก่อนเลย
เถียงเริ่มมาแหม่
เอาไหมเอาไหมข้าวเหนียวเอาไหม
เฮ้ยรักเพื่อน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เหลือแล้ว
ให้มันรู้ซะมั่งว่านี่คือจอร์จติ่งทอง
สิ่งทองว่ะ
ปะ
สามร้อยนี่แค่กินสามร้อยละไอเงินที่จะได้อีกต่างหาก
ได้
เออสู้ตาย
โอ้ มันก็ไม่เกินสามร้อยตายมึงตาย
<laughs> ไงเขามีวนกลับไปหาซูชิเขาด้วย
มึงเอาพิซซ่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พุ่งอย่างเงี้ยอู้
เอามาม่าไหม
ไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งแป้งหมดเลย
ของจอร์จหมดแล้วอ่ะนี่คือทั้งหมดของจอร์จเว้ย
หมดแล้วเหรอ มีอีกสามอย่างยังไม่ได้มึงกินอีกเนี่ย
เฮ้ยจอร์ดมึง
อันนั้นซื้อกระจาย
มึงพลาดแล้วซื้อมาหลายอย่างเขากูวนได้หลายอย่างไงมึงวนได้กี่อย่าง
ใหญ่คำใหญ่สิบบาทนะอ่ะ อ่ะ แม่มีคนจะอ้วก
มึงยอมยอมกูไปเถอะมึงพลาดได้ที่ซื้อของหวานมาด้วย เอาไหม
กูจะอิ่มตั้งแต่พิซซ่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าไปแม่งหวานแสบคอ ลดน้ำตาลหก
อ่ะ
แน่นแล้วยังไม่แน่นแล้วแน่นพิซซ่าเลย
มึงก็
มึงรู้ยังไหมกูถึงให้มันไปซื้อก่อนกูมีเวลานั่งคิดมันบอกว่าซื้อสองแถมหนึ่งแล้วบังเอิญเนี่ยเซเว่นแม่งซื้อสองแถมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอดีเลย
เออ
อืมคุ้ม พนักงานโคตรโคตรดีพนักงานบอกอืมอันนึงเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทพี่ซื้อสองแถมหนึ่งคุ้มกว่านะ กูก็เอาสิ
แล้วเนี่ยไหวไหมเนี่ย
อามเปิดเมนูใหม่ไหม
ฮะใส่กล่อง แต่กูเริ่มแล้ว
นี่
โอ้แต่ละอย่างคือแม่งตัดกันทั้งนั้นเลยแม่งโซนเอเชีย
อ่าอ่า
อันนี้โซนยุโรป
อ่ะไป
วนกลับไปที่มึงอ่ะ
ยอมแล้วเหรอ
กูสู้ไม่ได้วะไม่ไหวละ
อ้ำอ้ำอ้ำ
Two thousand years later.
ไอ้มึงยอมเขาให้กูกินเหรอ อ๋อ
กินหน่อยนะไม่ไหวแล้ว
มันกินคำเล็กมันกินคำเล็ก
เฮ้ยกินคำแรก
ไม่ไหวแล้ว
เออสรุปยอมไหมจริงๆเหลือเหรียญอีกเยอะเลยเพื่อน
โอ้ยเหรียญเยอะกูก็ยัดไม่ได้แล้ว
เป็นพันเลยนะกูแลกมาเป็นพันเลยทั้งหมดเป็นของจอนะจอได้กินต่อไหม
เจ็ดโต
ผมไม่น่ากินก่อนเลย
จอสิ่ง
กูไม่ได้กิน
พอแล้วกัน
โอ้ย ได้อย่างนี้
หนึ่งครึ่งอ่ะคำหนึ่ง อ่ะ
มันหวานจริงๆนะเนี่ย
ไม่หวานแล้ว
ได้น้ำตาลฟรีแน่เลยร้านเนี้ย
โอ้โหอ่ะสรุปวันนี้ผู้ชนะก็คือพี่จองของเราเย้
พี่จอร์ดผู้มีกระเพาะกว้างดั่งจักรวาล
นับก่อนนะสิบยี่สิบแปดสิบแปดสิบห้าสองร้อยสามสิบสี่ร้อยสิบห้าบาท คอยทั้งหมดนะครับสี่ร้อยสิบห้าบาทครับทุกคน
ได้กำไรมาร้อยสิบห้า
กำไรอะไรอะมาหนักเจ๊งที่ผายเลย
เออ
กูเปลี่ยนเป็นแบงค์ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
นอกจากมึงจะแกล้งกูให้แดกแล้วมึงยังเอาเหรียญให้กู กูขึ้นไปนั่งใต้สะพานลอยมา
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดฝาก subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้channel FlinkFlink ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ มีอะไรจะฝากไหม
มาม่ายังมีอยู่นะ
ยังไงไว้มาดูกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าผมจะเล่นเกมอะไรกันต่อไปไว้เจอกันใหม่ บาย